วันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์ออฟฟิศกลูต้าสตอรี่นะครับหูกระจงไม่ควรปลูกไว้ใกล้บ้านใช่ป่ะโซฟาหนังแต่ก็ไม่รู้ว่าหนังแท้หรือเปล่า แท้ป่าวะ เอ้าเลย เรื่องเที่ยวอ่ะสนิมด็อกนะครับ figure แล้วแล้วเนี่ยแล้วตรงฟันเนี่ยเหมือนมาก ตรงตรงลิ้นเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยลิ้นมันจะแบบมันจะความมีความ
ยอ
realistic ฮะมึงอย่าทำแบบนั้นนะหนิม ไอแววมันทำอะไรมันทำสัญลักษณ์อย่างนี้แปลว่าอะไร สวัสดีครับพวกเรากลูต้าสตอรี่ครับวันนี้เราจะพา
ลืมสวัสดี
ฮะ
ไม่ได้มานาน
เอาใหม่เขาถามหากันหมดแล้วเนี่ยว่าส้มไปไหนอ่ะไปไหนมาบอกไปดิ
ก็บอกว่า ก็บอกว่าได้เลิกกันแล้ว
โอ้โห
คนหาไปคนหาหายไปไหนเลิกกันแล้วเหรอ
ทำต้นไม้อยู่นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทัวร์ออฟฟิศกลูต้าสตอรี่นะครับหลังจากที่เราทำมาประมาณหนึ่งปียังไม่ได้เปิดสักทีใช่ไหม
มันเห็นแวบๆไงเห็นแบบในวัตถุดิบบ้างเห็นในกูต้าบ้างเห็นในโฆษณาบ้าง
เออ นี่ อาจจะเคยเห็นในอะไรนะสนิมสตอรี่วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูแบบละเอียดเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะคลิปนี้มีสปอนเซอร์หลายเจ้านะครับอย่างแรกนะครับผู้สนับสนุนเรานะครับคุณนายคาร่านวล มานี่นี่โอ้โห
ดูทำหน้า
เล่าเล่าเท้าความก่อนเมื่อก่อนบ้านหลังนี้จะเป็นหมู่บ้านเก่าน่าจะยุคประมาณยุคแปดสิบ เก้าสิบนะน่าจะ
ตั้งแต่ส้มเกิดอ่ะสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว
เออประมาณสามสิบสี่สิบ ปีเป็นบ้านเก่าถ้าให้นึกภาพไม่ออกก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับทรงอย่างเงี้ยเราก็มา
แต่ส้มยังไม่ได้อายุสี่สิบนะ
renovate นะครับ renovate ให้
มันเป็นบ้านเช่านะทุกคนเราไม่ได้เราไม่ได้รวยขนาดมีห้าหลังอะไรเงี้ยทุกคน
ใช่ ใช่
เราเช่าอยู่
ตอนแรกเลยเป็นสีเหลืองกับชมพูนะครับ กำลังมาดูสถานที่แล้วก็วัดขนาดต่างๆเพื่อจะ renovate บ้านหลังนี้ให้เป็นสตูดิโอแล้วก็ออฟฟิศสำหรับเอาไว้ถ่ายทำแล้วก็เอาไว้ตัดต่องานประชุมงานต่างๆของบริษัทกลูต้าสตอรี่นะครับรวมทั้งกินเบียร์เล่นไพ่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่แล้วก็เป็นที่หมาวิ่งเล่นด้วยเห็นไหมมันมีที่หมาวิ่งเล่นเยอะเลยตรงนี้เราก็จะทำเป็นสนามยางหมดเลย
อันนี้แล้วค่ะ before ให้ดู
ใช่ถ่าย before ให้ดูก่อนพอดีว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สภาพค่อนข้างดีเว้ย
ประมาณนี้
เราแค่เปลี่ยนสีเพิ่มความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปนิดหน่อย มันก็จะสวยละแล้วก็เพดานอะไรอย่างเงี้ยก็เก๋เขามีความเก๋ของเขาในตัวอยู่แล้วเราก็จะมา
นี่เจ้าของบริษัท
decorate เพิ่มตอนนี้คุณต้าก็มาตรวจสอบผ่านไหมคะชอบไหมคะชอบทุกหลังเห็นมันไปที่ไหนก็ชอบตรงเนี้ย จะทำเป็นชานยื่นออกมาเอาไว้ให้นั่งเหมือนบ้านญี่ปุ่นนี่ทำอะไรอยู่
อันนี้ช่างกับเมียช่าง
ไหนไหนดูเมียช่างดิไหนดูเมียช่างดิ
อันนี้
เอ๊ะทำไมคุ้นๆวะ
ธุรกิจครอบครัวแบบ
ก็ถ่ายรายการวัตถุดิบได้สบายแล้วก็ถ่ายได้อีกหลายรายการนะครับเรามีประมาณสิบ สิบแปดรายการใช่ไหมก็ถ่ายที่นี้ทั้งหมดเลย คือเขาสวยด้วยตัวของเขาอยู่แล้วอะ
คือโครงดีอยู่แล้วเนาะ
เออมันสวยแม้กระทั่งเหล็กดัดยังไม่ได้สไตล์ของไม้
เจ้าของบ้านเขาเขาดูแลค่อนข้างดีมาก
เจ้าของบ้าน แล้วก็เราเดินมามุมนี้ปุ๊บก็ตรงนี้ก็เป็น ก็กะเอาไว้ตั้งโต๊ะใหญ่ๆตัวนึง เอาไว้นั่งประชุมกินข้าวหรือว่าอะไรสักอย่างอะไร
ห้องรับแขก
ก็ด้านบนเราก็คงจะทำเป็นเป็นเหมือนโต๊ะทำงาน เป็นโต๊ะทำงานของ
ห้องตัด
แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นี้เราก็ขอเอาไว้เพราะว่ามันมันสวยนะครับ
แต่ตรงนี้มันมันเป็นที่เปิดรายการได้เนี่ย ตรงนี้มันเป็นช่องพอดีเลยอะ
เออสวัสดีครับผมยอดและส้มพวกเราคือ Family ก็หลังจากนี้เราก็คงต้องเริ่ม renovate นะครับ น่าใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือน ตอนนี้กำลังวัดนะครับ จะใช้ไม้เราจะใช้ไม้เทียมเพราะว่ามันกันน้ำกันแดดได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ที่ตากแดดตลอดเวลา แล้วก็ช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยหมาอาจจะมานั่งเล่นอะไรอย่างงี้ได้นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องเปลี่ยนบ้านทั้งหลังอะให้เป็นสีขาวตาม mood and tone ที่เราอยากได้ แต่ตอนนี้ยังหาช่างไม่ได้ สุดท้ายก็จบที่
ช่างย้อน
ช่างแวว ช่างอ้อมโลก ช่างเกลือ ช่างตุน
ตอนนี้ก็ให้เขามาตัดหญ้านะครับ อืม อันนี้ก็เคลียร์หญ้าเรียบร้อยแล้วก็เหลือลงปูหญ้าแล้วก็ลงต้นไม้บางส่วน แล้วก็ต้องทำรั้วใหม่เพราะว่ารั้วมันเป็นซี่ห่างๆ แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาตีปิดเพื่อนบ้านเป็นลาบราดอร์สองตัว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปูหญ้าแล้วจ้า
ใครอยากปูหญ้าก็ติดต่อพวกเรามาได้นะ รับปูหญ้าทั่วราชอาณาจักร
นี่ตอนนี้ช่างก็กำลังทาสีให้
ตอนนี้ออฟฟิศของเราก็นี่นะครับ หน้าตาเป็นสีขาวแบบนี้แล้วครับ ทีนี้ก็เหลือแค่ เราจะเบรกส่วนต่างๆด้วยไม้สีน้ำตาลนะครับ มีรถคันหนึ่งมาจอดที่บ้านเรานะครับ นั่นก็คือรถ เอส เค เอส Decor นะครับผมนี่นะครับ รถตู้น่ารักมาก ซึ่งก็จะขนอุปกรณ์ต่างๆมาติดตั้งพื้นให้เราในวันนี้นะครับ เป็นกระเบื้องยางที่สนิมได้เลือกไว้นะครับผมเป็นสีเดียวกับหลังไอ้สนิมเบ๊ะเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็กำลังสัมผัสแล้วก็ดูว่าเนื้อ texture แล้วก็สีอันไหนจะเข้ากับพื้นตรงนี้มากที่สุดนะครับ ซึ่งเราอยากจะให้มันลิงก์กับตัวระแนงฝ้ากับเชิงชายที่มันเป็นสีน้ำตาลถูกไหม ตอนนี้ก็จะมีสาม option ที่อยู่ในใจผมก็คือสามอันนี้ แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันก็คืออันนี้มันจะแผ่นใหญ่กว่า อันนี้มันจะไม่มีร่อง อันนี้มีร่องอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็คือบัวที่ลอกออกไปนะครับ แล้วก็นี่ก็คือบัวใหม่หัวอย่างเฟี้ยว นี่นะครับ คือสีเดียวกับพื้นเลย อ๋อไม้เริ่มเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
คือสภาพบ้านอ่ะมันมันดีอยู่แล้วเจ้าของเขาก็ดูแลดีทาสีให้ใหม่ทาอะไรให้แต่ว่า
เออใช่
ด้วยความที่เป็นเราอะนึกออกว่ามันสีมันไม่ได้เพราะว่าเราไว้ถ่ายงานด้วยด้วยอะไรด้วยสีเหลืองกับสีชมพูมันไม่ได้อะไรอย่างงี้
เออ อ่าใช่สี
เราก็เลยขอเจ้าของบ้านทาใหม่หมดเลย
สีมันแบบพาสเทลไปนิดนึง
อืมอืม
เราก็ทาสีมันไปเลยส่วนหนึ่งที่เลือกที่นี่ก็เพราะว่าสนามหญ้ากว้างมากแล้วก็พาหมามาเดินเล่นอ่ะบางทีเราก็ไม่ได้ไปที่สาธารณะเราก็พามาเดินเล่นที่ออฟฟิศใช่ไหม
ใช่เพราะมัน
หมาก็จะ happy มากพาหมา
มันเป็นพื้นที่ของเราไงเราก็ปล่อยฟรีเลย
สนิมก็นั่งสกูตเตอร์มาอย่างเฟี้ยวเลยครับมาที่ออฟฟิศตรงนี้ก็เป็นจุดที่หมาชอบที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นสนามหญ้าแล้วก็กูต้าเนี่ยจะกิ้งเลย
มันจะมีช่วงหนึ่ง มันจะมีช่วงหนึ่งที่ทำเป็นโรงเรือนแต่ถอดออกไปแล้วตอนปีใหม่ทุกคนเห็นว่าที่เป็นโครงๆอ่ะเออ
ทำ ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วรู้สึกว่า
ไม่ไหว
อืมตรงนี้ที่ทุกคนเคยเห็นก็จะเป็นคลิปตัดหญ้าซึ่งตอนนั้นก็มีจัมโบ้ด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นคลิปปิกนิกกับแมวตรงนี้ก็ถ่ายพวกรั้วพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มา
อืม
decorate ใหม่ส่วนต่อมาก็จะเป็นหน้าบ้านตรงนี้นะครับผมหูกระจงไม่ควรปลูกไว้ใกล้บ้านใช่ป่ะแต่วันนี้มันไม่รู้ว่ากระจงจริงกระจงปลอม
กระจงแดงกระจงแดงใครมาก็ต้องถามไอ้ต้นเนี้ยคือต้นอะไร
อ่ะให้ส้มเราเล่าหน่อยว่าหูกระจงแดงนี่
คือยิ่ง
ทำไมถึงเราปลูกต้นนี้
คือมันสวยแล้วมันเข้ากับบ้านแล้วมันดูเป็นแบบมีความเป็นญี่ปุ่นไม่รู้ว่าสีด้วยเชฟมัน
สีมัน สีมันคล้ายใบเมเปิล
เออ
สีแดงเหมือนเหมือนใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสี
เนี่ยมันยิ่งเขายิ่งโดนแดดอ่ะเขายิ่งแดง
แล้วก็จุดที่เราเพิ่มมาที่นั่งเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น terrace เอาไว้เอาไว้ให้หมานั่งเล่นนะครับผม
หมาชอบมาก มันเป็นมูดญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ใช่มันก็จะเป็น feel แบบนั่งญี่ปุ่นผมไปทำบ้านที่ไหนก็จะมีตรงนี้ตลอดจัมโบ้ก็มานะ
อืมชอบ
นวลนี่ก็ชอบมาก
ไอ้นัวในแดนเนี่ยชอบอย่างนี้
เออ มันคือไม้เทียมนะทุกคนถ้าเกิดใครจะทำ terrace อะไรเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช้ไม้จริงแล้วก็ได้เพราะว่า
ไม้จริงแพงกว่า
ไม้จริงแพงกว่านะตอนนี้
แพงมากแพงมาก
แล้วก็ไม้เทียมเนี่ยเขาบอกว่ามีความทนนะครับประมาณสิบปีนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไปถาม เอส เค เอส Decor ได้นะครับผม
ทำเร็วทำเนี้ยบ
เออทำเร็วทำเนี้ยบมากเลยอะตัวนี้ผมทำไว้ไว้สำหรับเขียนป้ายว่า Gluta Story นะครับด้านบน นี่ เมื่อก่อนมันก็จะเป็นแค่อะไรนะแถบปูนขาวๆติดเข้าไปติดแผ่นไม้เข้าไปกะว่าจะเขียนว่า
ปูน
Gluta Story แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็เดี๋ยวขึ้นกราฟิกให้ดูนะครับ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น
เป็นไร ลงรถเก็บของ
โรงจอดรถตอนแรกที่เป็นเหล็กอย่างนี้เฉย
เป็นเหล็ก ใช่
แล้วเราก็
เอาอันนี้มาแปะมันเป็นที่จอดของลองกอง
ลองกองคืออะไรอ่ะตัดภาพ สังเกตดูสีไม้มันจะโทนเดียวกันหมดเลย
เป็นสีเดียวกัน
เป็นโทนสีไม้โอ๊กนะอันนี้ก็เป็นมันมาจากบ้านอยู่แล้วนะครับผม
ของเจ้าของเดิมเราก็เออไม่เป็นไรก็เอามันก็เข้าดีดูไม้เก่า
ตรงนี้เป็นที่ประจำของลูกชิ้น นวลสนิมพื้นอันนี้ก็เป็นจากของเดิมนะครับเราแค่มาทำคลีนให้มันดูสะอาดมากขึ้นผมผมว่ามันสวยดีนะมันดูเข้ากับบ้านอ่ะ
ๆนวล
จุดต่อมาครับผมนี่ ประตูเห็นประตูแบบนี้คิดว่าไม่มีอะไรใช่ไหมจริงๆแล้วมันเป็นประตูของสปอนเซอร์เรานะครับประตูไทยเมนทัลนะครับผมเวลาเปิดปิดมันจะนุ่มเป็นพิเศษแล้วก็กระจกแข็งแรงแล้วก็มีรูระบายน้ำมือจงมือจับอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบแข็งแรงมากๆนะครับสวยๆถ้าเกิดใครจะติดอลูมิเนียมผมก็ก็เชียร์นะไปไปไปนี่หมาอยู่ด้านในครับทุกคน
ขอเขา
นั่งทำอะไรกันตรงมุมวะนะอันนี้ไม่เข้าใจ คือมึงมากับเขาทำไมแววเป็นคนเจอบ้านหลังนี้อย่างแรกแล้วก็ส่งมาในแชท เออเป็นสเปซตรงเนี้ยข้างหน้าบ้านมันกว้างมากแต่ที่ผมเข้ามาตอนแรกนะครับที่ทำให้ตัดสินใจใช้ที่นี่เป็นออฟฟิศนะครับก็คือนี่เลย โหมันสวยมากทุกคนดูดิสวยไหมมันเฟือยโชว์โครงสร้างไม้อะซึ่งเจ้าของเดิมอันนี้ต้องให้เครดิตเจ้าของเดิมที่แบบทำไว้ดีนะครับต่อมาที่ผมเห็นแล้วรู้สึกชอบก็คือบางคนอาจจะรู้สึกไม่ชอบเหล็กดัดใช่ไหมจะรู้สึกแบบ
มันแปลก ไม่มันบางทีเด็กเหล็กดัดมันเป็นรูปดอกไม้ลายหลุยอะไรงั้นไงนึกออกไหม
เชย เออ แต่ว่าผมมาถึงผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหล็กดัดแบบนี้มันมันก็แมทกับบ้านอยู่นะพอมันเป็นเหมือนแบบ
เหมือนจะไม่เข้ากันเหมือนจะไม่เข้ากันเดี๋ยวมันก็มันก็ไปด้วยกันได้
ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์อย่างเงี้ย เออแต่ว่าสิ่งที่เรามาเปลี่ยนจริงก็คือตรงนี้ตอนแรกมันเป็นผนังเปล่าแล้วมันมันทำให้รู้สึกบ้านทึบแคบแล้วก็ไม่มีแสงเราเราก็เลยกะว่าถ้างั้นเราเจาะโป่งเพื่อให้แสงทะลุได้แล้วก็ทำให้รู้รู้สึกว่าพื้นที่กว้างขึ้นถ่ายรูปได้
รายการ มันถ่ายรูปได้มันถ่ายงานได้อ่าถ้าใครอยากทำมาแปะเพจไว้เดี๋ยวคนต้องถามแน่
เพจ ใครอยากทำพวกวงกบไม้บันไดไม้งานไม้ต่างๆเป็น
งานไม้ ต่างๆช่างโลดงานไม้เป็นของที่บ้าน
ใช่เพจ ช่างโลดงานไม้นะครับเป็นของเป็น
อืม
อา ของส้มเลยคือทำให้ทุกหลังเลยจุดต่อมาอ่ะโต๊ะ
โต๊ะ
โต๊ะโต๊ะเนี่ยของเดิมเราเติมเราเติมเก้าอี้เข้าไปเราซื้อมือสองมาเป็นแบรนด์โฟนะครับต่อมานี่เลยทุกคนครับผมมันคือสิ่งนี้ฮะ มันคือสิ่งที่ผมอยากจะ present มากที่สุดมันเป็นพื้นลายไม้ครับเขาเรียกพื้น เอส พี ซี ที่สนิมชอบมากเลยสนิมเดินมาแล้วรู้สึก มันแบบมันไม่ลื่นมันไม่ลื่นเลยไม่โชว์ได้ไหมฮะอันนี้พื้นนะครับเราได้ผู้สนับสนุนมาจาก เอส เค เอส Decor นะครับผมก็
โคตรวุ่นวายเลย
ค่ะค่ะ นี่เออโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจุดต่อไปเดี๋ยวรอนะโอเคตรงนั้นสำหรับพื้นนี่ครับตอนแรกมันเป็นกระเบื้องใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการมูดพื้นไม้เพราะว่ามันทำให้ดู warm ขึ้นดูอบอุ่นขึ้นนะครับหลักๆเลยมันจะมีอยู่สองประเภทนะกระเบื้องยางลายไม้อะหลักๆเลยก็คือหนึ่งก็คือแบบทากาวทาพื้นลงไปเนี่ยก็คือพื้นเป็นกาวหมดเลยนะครับแต่แบบที่สองเรียกว่ากระเบื้องแบบคลิปล็อกนะครับก็คืออันนี้มันจะเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ต่อกันกรึบกรึบกรึบเราสามารถทำเองได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นแบบคลิปล็อกข้อดีของกระเบื้อง เอส พี ซี ลายไม้ของ เอส เค เอส Decor เนี่ยก็คือ Pet Friendly อ่ะเหมาะกับคนเลี้ยงหมายังไงบ้างนะครับก็คือพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ไม่ลื่นแบรนด์
อืมอืมอืม
เอส เค เอส Decor เนี่ยครับเขามีรถตู้ ช่างมาบริการถึงที่จะเป็นรถตู้แบบมินิแวนน่ารักน่ารักอะ
อืม เอาเหรอ
มาจอดหน้าบ้านเราเลยแล้วก็เอาแคตตาล็อกมาให้เราเลือก นี่นะครับเราก็ได้รับสปอนเซอร์พื้นจาก S เอส เค เอส Decor นะครับผม อันนี้ให้พี่เขาอธิบายพื้นอันนี้คือพื้นอะไรนะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นที่เรียกว่า เอส พี ซี อะนะคะ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับ เอส พี ซี อันนี้มันสีมาสีอะไรเลือกแพนโทน
สีเดียวไงดิ
เฮ้ยเอาสีสนิมนี่ครับจะรออะไรเอาสีสนิมเนี่ยเทียบสีสนิมดีกว่าโอ้ยเข้มเกิน เออตอนนี้ผมรู้ละ ผมเลือกสีเดียวกับหลังสนิมนี่แหละ เอ้ยโคตรอันนี้โคตรเหมือน อันนี้เหมือนมากครับ
เหมาะกับน้องหมาด้วย
น้องหมาคือคือเดินแล้วไม่ลื่นเพราะว่ามี texture
ใช่ เดินแล้วไม่มี texture
นี่นี่ครับนี่นะครับมี texture
กันเชื้อราได้ดีด้วยค่ะ
อืม กันหมาแทะได้ไหมครับผม <laughs> อันนี้ยากหน่อย
อันนี้ยากนิดนึงค่ะ
คุณแอมเคยบอกว่าของเขาอ่ะมันจะไม่เหมือนของที่บ้านเราหรือเจ้าอื่นตรงที่ว่ากระเบื้องยางเมื่อก่อนมันจะเป็นยางอย่างเดียวที่ทำมาจากยางอัดกันแต่อันเนี้ยมันผสมคอนกรีต
ใช่ ใช่ อืม ซึ่งข้อดีของมันคือไม่หดแล้วก็อันต่อมาก็คือเขาเคลือบลายสำหรับกันรอยเท้าหมาซึ่งอันนี้มันเหมาะกับคนเลี้ยงหมามากเพราะว่าเวลาเราเดินในบ้านปกติคนเลี้ยงหมาจะรู้ว่าพื้นเนี่ยชอบเป็นรอยเล็บหมาคือเวลาหมาเดินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นรอยเล็บหมานะทุกคนให้ให้
เอาไปปูที่บ้านพ่อกับแม่อะไร
เออไปปูที่บ้านพ่อกับแม่ด้วยซึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวอีกที
อันนั้นก็เป็นคนแก่เหมือนกันเหมาะเหมือนกันผู้สูงอายุเออเขาจะมีความเซนซิทีฟเหมือนเหมือนหมาเหมือนกัน ไม่หมายถึงว่าเขาเดินลื่นไง
เฮ้ย อันนี้ฮา อันนี้ฮาสุดเลย
ไม่ใช่มันลื่นไง
ผู้สูงอายุมีความเซนซิทีฟเหมือนหมา
มือ หมาเออนั่นแหละ ไม่หมายถึงว่ามันลื่นเหมือนกันนี่
ไม่ ผู้สูงอายุนี่คือแบบพ่อแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
เหมือนอะไรนะ
เหมือนหมา ไม่รู้
แล้วก็ส่วนต่อมานี่นะครับ โซฟาหนังแต่ก็ไม่รู้ว่าหนังแท้หรือเปล่า แท้เปล่าวะ เอ้าเลย เดินเยี่ยวเหรอ
อันนี้หนังแท้ปะ ดมดิ หนังแท้ปะน่ะ
จุดต่อมานะทุกคนก็หลักๆเอาไว้วางหนังสือวางรีโมทวางของจุกจิกไม้สักผสมหวายอันนี้เราซื้อที่ไอจี
พี่ลองหมุนออกมาดิสวย
งานเนี้ยบมากสีสวยแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะครับนี่นะครับ ไอ จี ชื่อว่า Talk Tang บ้าน
เอาไว้เอาดิ
ตกแต่งบ้านนะครับมันมีอันนึงบอกเว้ย status ที่พี่เพิ่งแชร์เมื่อวานอะเราทำบ้านให้เหมือนคาเฟ่แล้วเราก็ไปหาคาเฟ่ที่รับแบบบ้านๆ อันนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับผม โคมไฟที่เราซื้อมาจากอีเกียถูกไหม
ใช่ใช่
โซฟาก็อีเกียโคมไฟก็อีเกีย ต่อไปโซนนี้ก็เป็นโซนเครื่องเสียง
เป็น
อันนี้มันจะแนวดีเจนิดนึงนะครับ แต่ว่าเสียงดีเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดให้ดู นี่แผ่นเสียง
อันนี้ก็เป็นอันนี้ซื้อที่ไหนคนถามแน่เก็บแผ่นอะ
อุ้ย เออเชี่ยหรือชื่อยี่ห้ออะไรวะ อ๋อนี่ไง Hampton Record Console นะครับ มันเป็นตู้สำหรับใส่แผ่นเสียงโดยเฉพาะเลยของ Gas House นะครับผมที่ collab กับ Blackpink อ่ะ ข้อดีของอันนี้คือหนึ่งคือสวยสวยแล้วแหละใช่ไหม แต่ว่าข้อดีของที่สองคือตรงนี้ไว้ทุกคนมันทำอย่างนี้ได้
ระวังแผ่นหล่น นี่
มันก็จะเหน็บไป เออ กูว่าแผ่นพังกูว่า
ไอยอด
อ่าอ๋อ ต้องเสียบฝั่งนี้ กูว่านี่ได้ละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค ทุกอย่างโอเค คนที่เก็บแผ่นเสียงแล้วเขาบางคนเขาชอบโชว์แล้วก็ของของมันก็จะมีฝั่งของส้มแล้วก็ของพี่ใช่ไหม
ส่วนมากจะเป็นเทป
ของส้มมันก็จะเป็นพวกบรูโน่มาส
ใช่ แจ็คจอห์นสัน
แล้วก็แจ็คจอห์นสัน
แบ็คพิงค์
แบ็คพิงค์
ฮอน
แผ่นของลิซ่าผมว่าเกินเบอร์ ผมซื้อมา สองพัน บาท แต่ว่า packaging มันแบบเวอร์วังจัดอะเปิดมานะครับ เป็นเป็นบล็อกแบบกระดาษชานอ้อยใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะเจอคำว่าลาลิซ่านี่เป็นแผ่นสีทองเลย มันทำให้รู้สึกว่า เออ packaging ดีมันมัน มัน win ว่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปครับป๊าบ
Say la listen love me la listen love me hey for me la listen love me la listen love me hey.
เนี่ยฟังแล้วอยากไปทะเลอ่ะจบพอดี
จบแล้ว อันนี้นะครับจะเป็นกรอบรูปเป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นนะครับ ชื่อฮิโรชินากายเขาแบบเขาชอบวาดงานแบบ city pop งานแบบอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราจะเคยเห็นงานของเขาอ่ะอยู่ในแผ่นเสียงบ่อยๆ นี่จุดต่อมาก็อันนี้เป็นที่ทุกคนเคยเห็น
นี่คนต้องคนต้องถามเยอะแน่เลยว่าทำที่ไหน
อันนี้นีออนดัดทำจากขึ้นด้านล่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตู้โชว์นะครับก็
กระจิบกระจ้อย
ก็จะเป็นพวกรางวัลต่างๆที่เราเคยได้มา นี่ ตัวนี้ต้องโชว์นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าตอนที่ออนนี่ปิด pre-order ไปยัง
ทำไมเห็นแล้วทำไมหัวร้อนทุกทีเลยวะ
ฟัน <laughs> อันนี้เป็นห้องประชุมครับ หลักๆก็จะเอาไว้คุยทีมเอาไว้แบบประชุมทีมกับขายงานลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย บางทีต้องขายผ่านซูมขายอะไรเงี้ย ก็มานั่งประชุมกัน ทีม Gluta Story ที่เป็นฝั่งช่องรายการนะครับ ก็จริงๆจะไม่ค่อยได้ใช้ที่นี่เท่าไหร่
อืมไม่ค่อยได้มามาแค่ปีละครั้ง
เออเพราะว่าเราจะทำผ่านออนไลน์กันเป็นหลักนะครับ จริงๆมีพนักงานทั้งหมด ประมาณ สิบ คนนะครับ หลักๆที่ใช้ประชุมหรือว่าใช้อะไรเนี้ยจริงๆจะเป็นฝั่ง production ก็คือปกติเราจะทำ
production ของกูต้า
เอ่อ production ของ Gluta Story เรียกว่า Gluta Story Production ก็คือปกติผมจะมีทำงานกำกับหนังโฆษณาด้วย ที่นี่เลยต้องรองรับลูกค้านะครับ สังเกตว่าเก้าอี้จะเยอะอะไรเงี้ย ตรงนี้ครับที่เราดีไซน์โค้งๆไปมันก็สามารถเอาไว้เขียนเวลาประชุมได้ด้วยนะครับนี่นะครับสมมติว่าหัวข้อเราวันนี้หัวประชุมคือเรื่องเรื่องนี้นะครับผม
คำว่าไอ้แววอ่ะ
แล้วก็มีไอ้นี่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับว่ามันแบบเป็นยังไงทำไมมันถึงไม่ค่อยเชื่อฟังอะไรเท่าไหร่
สีอะเวลาแต่งบ้านบางคนก็จะคุมโทนมันจะจำกัดสีอะให้ไม่เกินสามสีหรืออะไรเงี้ยมันจะมันจะแต่งบ้านง่าย
พยายามคุม ควบคุมง่ายถ้าจะให้บอกว่าที่นี่มันสไตล์อะไรผมคิดว่า Japanese ผสม Industrial นะครับอันต่อมาเป็นนี่นะครับมูลี่จริงๆตอนแรกจะไม่ติดแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าเวลาขายงานลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ยมันต้องการที่ห้องมืดๆมันต้องการความมืด
อืมเหมือนห้องดูภาพภาพยนตร์อะ
ถ้าเกิดใครอยากได้มูลี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ข้างล่างให้นะครับตามไปที่เพจเขาได้เลย
ติดเร็วด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกอันที่ชอบนะเป็นบันไดไม้ถ้าสังเกตดูตรงนี้จะเป็นกระจกวงกลมนะครับซึ่งเป็นจุดที่ชอบเหมือนกันเพราะว่ามันสวยแล้วก็เวลาบ่ายๆเนี่ยแดดจะพาดลงมา
ข้างบนก็จะเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ใช่แต่ว่าเราก็มาทำเป็นห้องตัดต่อแล้วก็ห้องประชุมนะครับ
อันนี้เป็นรูปอะไรพี่ยอด
ฮะ
นี่เป็นรูปอะไรเผื่อบางคนไม่รู้
อ๋ออันนี้เป็นนี่นะครับของ
พี่หน่อไม้
ดอทใช่ไหมโดนัทเขาเรียกดอทใช่ป่ะดอทหรือดอท
โด
โดดโดดโดดเหรอ
โดโด โด โดเฉย
โดเหรอเรียกโดเหรอมันเป็น เอ็น เอฟ ที นะครับของพี่หน่อไม้ที่เรารู้จักเขาขาย เอ็น เอฟ ที
เอาเงินไปช่วยหมานะ
เป็นรูปโดนัทอะที่มันฟอร์มไม่เหมือนกันสักอันเลย
ใช่ใช่
หมาโดนัท
ไป
นี่ห้องนี้อยากจะ recommend แอร์เย็นๆก็ห้องนี้นะครับผมคือห้องตัดต่อ โอ้โหรีบเลย
แม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันของพี่
ไอ้แม่แม่มันชอบยิ่งกว่าหมากูว่าเนี่ยด้วยนะ <laughs> ห้องนี้นะทุกคนคือห้องตัดต่อหนิมอย่านะพ่อพ่อขอร้อง
อย่าฉี่
อย่าฉี่นะ
มาได้ใช่ไหม อุ้ยมันดีอะพี่ออส
ก็สำหรับโซฟาชิ้นนี้นะครับเป็นของอีเกีย
อุ้ยมันดีอะพี่ออสอุ้ยแววดีอะพี่ออส
นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยชอบอะสีใช่ทรงใช่ไซส์ใช่เลย
มันเป็นรุ่นใหม่เว้ยชื่อโซฟาแอปพาลีเป็นโซฟาสี่ที่นั่งพร้อมเก้าอี้เนี่ยครับความสบายของของโซฟาตอนนี้ก็ให้หมาดูจากหมาแล้วกัน
พี่ออสพี่ออสกลัวลูกค้าไม่ชอบ
ใครอยากได้นะครับก็ลองเข้าไปดูในเว็บ IKEA นะครับ อีเกีย ดอท คอม ได้เลยก็ต้องขอบคุณ IKEA ด้วยนะครับที่ส่งโซฟาตัวนี้แบบหมาชอบมากหมาแต่ละตัว
คนก็ชอบค่ะขออีกสองตัว
คนไม่ใช่
<laughs> อยากได้จริงๆจากใจเลย
ไม่ได้ไม่ได้นี่เป็นของเอาไว้ขายงานลูกค้านะอันนี้เขาเรียกจริงๆแล้วห้อง double head นะครับคือเวลาปกติหนังโฆษณาก่อนที่เราจะได้ดูกันนะลูกค้าเขาต้องได้ดูก่อนเรานะครับเพราะฉะนั้นห้องนี้คือห้อง
ตอนนี้โซฟา
present
อุ้ยแต่มันดีมาก
ก็อันนี้เป็นโซนตัดต่อนะครับ editor ก็จะนั่งตัดงานไปนะครับซึ่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับเป็นเก้าอี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยท่าแบบนี้มันแปลว่าอะไรหรือ ท่าแบบนี้มันคุ้นเคยนะ
กอลัมมากอลัมก็ชอบนั่ง
นี่ทดสอบทดสอบอ่ะสมมุติว่าพ่อตัดต่ออยู่อย่างนี้นะพ่อนั่งดูตัดต่ออย่างนี้จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วพ่อก็เมื่อยเมื่อยพ่อก็ยืดขาไปอย่างเงี้ยขาไปอย่างเงี้ย โอ้ยขอโทษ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 ตรงนี้คือ แผนที่ที่เอาไว้ตกแต่งซึ่งมันเป็นแผนที่เดินเรือจริงๆแล้วก็อันนี้เป็นอ่าแผ่นเซิร์ฟสเก็ตโลโก้ กลูต้าสตอรี่
พี่ยอดพี่ยอดทำเองปะ
ใช่อันนี้ จ้างเขาทำ
เออว่ะ
<laughs> จ้างเขาทำ
จากโฮมเมอร์เหรอ
อันนี้เอามาตั้งเป็นแบบสปอนเซอร์ของโฮมเมอร์ใครอยากได้นะครับเข้าไปที่เพจโฮมเมอร์นะครับผมมีขายนะครับผม
ขายทั้งขายทั้งคลิป
แต่ว่าแม่ค้าแล้วแต่อารมณ์จะขายไม่ขายดูอีกทีนึงนะครับผมอันนี้เป็นเก้าอี้ Herman Miller ซึ่งใครเป็นสายตัดต่อหรือว่าสายนั่งทำงานนานๆจะรู้ว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นเก้าอี้ที่ใช้ในออฟฟิศ Facebook อ่ะมันมันช่วยรักษาสุขภาพหลังเราอ่ะ
อ๋อ
หามาได้ ห้าพัน บาทโคตรถูกเลย
มือหนึ่งแล้วล่ะพี่ยอ
มือหนึ่งห้าหมื่นได้สามหมื่นห้าหมื่นอย่าทำแบบนั้นนะหนิม ไอแววมันทำอะไรมันทำสัญลักษณ์อย่างนี้แปลว่าอะไร
แล้วก็มีอะไรมีแผ่นที่พี่ยอทำเองใช่ไหม
คือเราเหมือนไปดู reference มาใน Pinterest แบบเฮ้ยป้าย ป้ายสนิมสนิมดูสนิมสนิมมันเท่ดีว่ะแล้วก็เลยไปสั่งทำนะครับแต่ว่ามาตอนแรกมันไม่ไม่ได้เป็นสีสนิมนะผมเอาไปทำให้มันเป็นสีสนิมอะอยู่พักใหญ่เลยอันนี้จะเป็นภาพวาดจากศิลปินที่เราชอบชื่อ The Fairy Dust นะครับจะเป็นคนวาดสีอย่างเงี้ยโทนอย่างเงี้ย
อืมมันน่ารักมากเห็นข้างล่าง
อันนี้กล้องฟิล์มไลกาของของผม แล้วก็อะไรอีกเนี่ยหนังสือ
ต้นไม
Gluta Story
้ อืม
เออต้นไม้ของเรา
ก็มีนี่
อันนี้อันนี้อันนี้อัลโบ นี่ออเรียนี่ไทคอนใช่ไหม แล้วจัมโบ้อะไรเงี้ย
มีมอนสเตอร่าด้วย
เออมันจะไก่โอ๊กนะครับก็อันนี้เป็นของอีเกียโลเนี้ยอยู่กับเรามานานละนานชิบไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีทองแล้วก็ทีกด
กระบองเพชร
subscribe ให้มันเป็นสีทองแล้วก็ทีนะทุกคน
อันนี้น่ารักมากอันนี้ของพี่อะไรนะเขาทำมาให้โอ้มันแตกอ่ะ
พี่จุ๊บ พี่จุ๊บชูใจมันล้มแล้วแตกนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนกระจก
มันเป็นดอกไม้ดอกไม้สด
ทำมาจากไม้เออดอกไม้
น่ารักมาก
แล้วก็นี่ อันนี้เป็น
อันนี้ใครส่งมาให้
สนิมด็อกนะครับ figure ปั้นเหมือนมากนะเหมือนใช้ใช้นี่เลยนะแบบทำจากขี้ผึ้งอ่ะปั้นมาจากขี้ผึ้งแล้วก็ขนปักทีละอย่างแล้วแล้วเนี่ยแล้วตรงฟันเนี่ยเหมือนมากตรงตรงลิ้นเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยลิ้นมันจะแบบ
<laughs> ยอ
มันจะความมีความ realistic
ง้างเป็นจระเข้เลย
จมูกมันจะแบบมันจะนิ่มมันจะเหมือนจริงมากหูก็แบบสามารถกระพือได้กระพือได้กระพือลมได้นะครับผมจุ๊บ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 ค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะขอมือหน่อยค่ะขอมือหน่อยค่ะเอ้ยโหมันมัน
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ให้ความร่วมมือว่ะ
เออว่ะไม่น่าเชื่อว่ะ มันเย็นใช่ไหม แล้วก็ห้องออกมาเป็นเหมือนแบบห้องนั่งห้องนั่งเล่นนะครับ เพราะว่า
นี่ไงแต่ว่าแต่ว่าของเรามันจะหยอดพวกไอเนี้ยพวกอะไรนะพรมเช็ดเท้าเป็นสีสีไว้
สีสีคือเราเคยทำแบบสีจืดๆมาเยอะแล้วเราเราเราก็เลยอยากเพิ่มสีสันให้บ้างเวลาเขาดูตัดต่องานใช่ไหมเสร็จปุ๊บทีมตัดต่ออะไรเงี้ยต้องใช้เวลาในการทำเขาก็จะมานั่งประชุมนั่งกินข้าวนั่งเล่นนั่งทำงานอะไรที่นี่ได้แล้วก็ห้องนี้เราอยากทำให้มันมีสีสันขึ้นมานิดนึงเราก็ใช้ดูเก้าอี้ดิหลายสีเลยหลักๆก็นี่เฟอร์นิเจอร์จากอีเกียเก้าอี้จากอีเกียเช่นกันโต๊ะไม้จาก
ขาว อืม
ทกแทงบ้านเหมือนกันนะครับอันนี้ลูกค้าของเรา
อะไรก็ไม่รู้
ลูกค้านั่ง
มานั่งตอนไหนวะ
อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟสเก็ตที่ผมสั่งทำเป็นลายกลูต้าใช่ไหมลูก
มันเป็นไรวะวันนี้ผิดผิดปกติมาก
ปกติไม่ไม่ยอมเข้านะแพนกล้องมามันเดินหนีแล้วนะวันนี้แบบเอ้ย
มานั่งเอง อยู่มานั่งเอง
ปิดรายการเลยปะล่ะปิดรายการแล้วป่ะครับ โอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือการพาทัวร์ออฟฟิศ กลูต้าสตอรี่ ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัย คอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับหลังหน้าเดี๋ยวพาไปดูบ้านแม่ของส้มนะครับพอดีเราไปทำบ้านที่กำแพงเพชรไว้เป็นบ้านมินิมอลแต่ราคา maximal <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของคลิปนี้ด้วยนะครับ เอส เค เอส Decor นะครับเอ่อพื้น เอส พี ซี ที่เหมาะกับคนรักหมาพื้นนี่เราเลือกสีสีเดียวกับขนสนิมนะ
เออใช่
เออใครอยากได้สีขนสนิมนะครับไปพิมพ์บอกได้เลยสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรงโอเคพวกนี้วันนี้พวกเราขอขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายชินบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายโอ้โหขน
ขน
เหมือนไอ้นี่ Star Wars เลย
นี่คือสภาพออฟฟิศที่ยังไม่เสร็จแต่ว่าหมาเริ่มมาสำรวจกันแล้วนะครับดูจัมโบ้ล่ามไปทำอะไรไปหาแมวอีกอะ